สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Tarot Ten Minutes ช่วง Pick a Card อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะ วันนี้เราจะมาดูดวงแบบ Pick a Card ในหัวข้อแฟนเก่ากลับมาได้หรือเปล่า หรือไม่ต้องกลับมาเลย <laughs> วันนี้เราก็ไม่ได้จะมาตัดสินว่า เอ่อ คนที่มาดูคลิปนี้จะต้องกลับไปดีกับแฟนเก่า หรือจะต้อง move on ไปหาคนใหม่ แต่ว่าเราจะเปิดไพ่เปิดคำทำนาย แล้วก็ให้คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณแล้วก็ตัดสินเราจะแค่ชี้ทางให้เห็นเฉยๆ โดยใช้ไพ่ยิปซีในการดูดวงในครั้งนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมีภาพให้เลือกสี่ภาพนะคะ ขอให้ทุกคนมีสมาธิ แล้วก็เลือกภาพที่ตัวเองเอ่อชอบหรือดึงดูดใจคุณมากที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกวิวในเมืองนะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของแฟนเก่าที่มีกับคุณนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไง สำหรับคนที่เลือกภาพ วิวในเมืองนะ เขารู้สึกว่าเขาก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับคุณ เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณ แต่ก็รู้สึกว่าไม่อยากจะไปต่อกับคุณ หมายความว่าเขารักคุณแหละ แต่ว่าการที่จะกลับไปดีกับคุณอ่ะ มันก็มีเรื่องที่แบบเจ็บปวด หรือว่ามีเรื่องที่แบบไม่สบายใจเกี่ยวกับคุณ ดังนั้นเนี่ย ตัวแฟนเก่าของคุณอ่ะ เขาก็มีเปอร์เซ็นต์ที่อยากกลับแบบ ห้าสิบห้าสิบ ที่เขาก็อยากจะกลับมา แต่เขาก็กลัวว่าเหมือนการกลับไปดีกับแฟนเก่าก็เหมือนกับการอ่านหนังสือเล่มเดิม แล้วมันก็จะจบแบบเดิม ทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าสมมติว่า ตัวคุณตัดสินใจไปดีกับแฟนเก่าอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าคุณตัดสินใจกลับไปดีกับแฟนเก่า ตัวคุณเองอ่ะก็จะพบว่า เออจริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างต้องการอะไร แล้วได้มีการปรับความเข้าใจกัน แล้วก็อาจจะลดการกดดัน ทั้งตัวเองและก็อีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้ตัวคุณอ่ะรู้ว่าความสุขคืออะไร แล้วก็สามารถที่จะ ดำเนินความสัมพันธ์ไปต่อได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอ่ะตัดสินใจที่จะ move on ตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับแฟนเก่าจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณไม่ตัดสินใจไปต่อกับแฟนเก่า ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ แต่ตัวคุณเองอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันก็เหมือนยังไม่ได้ตัดขาดซะทีเดียว เพราะว่า ตัวคุณอ่ะก็ยังมีความผูกพันกับแฟนเก่าคุณคนนี้ หรืออาจจะมีเรื่องเหตุจำเป็นอะไรที่ต้องยังคุยกัน แต่ลึกๆแล้วคุณก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าถามว่า move on กับคนนี้แล้วจะเจอกับ เออจะมีคนใหม่เข้ามาไหมก็ต้องบอกว่า ยังจะยังไม่มีใครเข้ามา หลังจากที่คุณตัดสินใจที่จะ move on นะ ต่อไปค่ะคำแนะนำ คำแนะนำสำหรับคนที่เลือกวิวในเมืองนะ ตัวคุณเองอ่ะ ให้กลับมารักตัวเองแล้วก็ให้ให้แบบเอาใจใส่ตัวเองคิดในสิ่งที่ผ่านมาว่าเราอะพลาดตรงไหน แล้วอะไรอะไรก็จะดีขึ้นเองในตอนเนี้ยตัวคุณอ่ะก็จะมีเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวคุณอ่ะก็มีข้อดีมีคนให้ความเมตตานะแต่ว่า คำแนะนำของไพ่ก็คือให้คุณอ่ะเออแบบให้ไปสนใจอย่างอื่นแล้วก็ ให้ไป เยียวยาจิตใจตัวเองก่อนที่จะไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ในอนาคต แต่ถ้าคุณตัดสินใจจะดีกับแฟนเก่าคุณก็ให้ไปคิดถึงความผิดพลาดที่ผ่านมาแล้วก็ ใช้ความเมตตากรุณาในการดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปแล้วอะไรอะไรก็จะดีขึ้นเองเอาละค่ะจบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกวิวในเมืองแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกวิวในป่านะ ความรู้สึกของแฟนเก่าที่มีกับคุณในตอนนี้ ต้องบอกตรงว่าคือแฟนเก่าของคุณอ่ะเขาไม่ได้คิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีตที่เขามีเหตุการณ์อะไรกับคุณอ่ะเขาไม่ได้คิดแล้วคือตัวแฟนเก่าเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาอะพร้อมที่จะ move on ไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าหรือมันอาจจะไม่ได้ดีกว่าแต่คือเขาพร้อมที่จะไปเจอกับสิ่งใหม่แล้วเขาก็ไม่ได้ยึดติดกับความสัมพันธ์ในครั้งเก่าแล้ว ถ้าในกรณีที่คุณยังคุยกันอยู่อ่ะแฟนเก่าของคุณอ่ะเขาก็ไม่ได้คิดเรื่องความรักที่ผ่านมาแล้วนะเหมือนเขาก็แบบ สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แล้วตัวของแฟนเก่าคุณอะก็มองที่ปัจจุบันและอนาคตแล้วเขาไม่ได้ยึดติดกับความสัมพันธ์ในอดีตแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ว่าถ้าคุณจะกลับไปดีกับแฟนเก่าคนนี้มันจะเป็นยังไงนะ อ่ะสองใบ เออ ถ้าคุณตัดสินใจกลับไปดีกับแฟนเก่าคนนี้ความสัมพันธ์น่ะเหมือนกับว่าตัวของแฟนเก่าคุณน่ะก็จะมองว่า มันไม่ใช่การกลับไปในฐานะของคนรักอะแต่คือมันเป็นการกลับไปในฐานะเพื่อนเก่ามากกว่าก็คือเหมือนกับว่าแฟนเก่าอะเนาะก็คือเราก็รู้ว่านิสัยอะเป็นยังไงการกลับไปอะ ในฐานะคนรักอะก็ต้องบอกตรงๆว่ามันมันมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าคุณก็สามารถกลับไปได้ในฐานะ เออเพื่อนกัลยาณมิตรคนหนึ่ง ดีกว่า นะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะ move on จากแฟนเก่าคนนี้ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะ move on จากแฟนเก่าคนนี้แน่นอนว่าคุณก็ต้องยอมรับกับอะไรใดๆที่ผิดพลาดไม่ว่า ตัวคุณหรือตัวเขาและ ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมจะมีคนเข้ามานะจะมีคนแนะนำให้คุณไปรู้จักกับคนใหม่ๆเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในอนาคตหรือไม่ก็ยังตอบไม่ได้ก่อนอื่นคุณก็ต้องยอมรับแล้วก็ก้าวเดินต่อไป สำหรับคนที่เออตัดสินใจที่จะ move on เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าถ้าคุณ move on เนี่ยก็คุณก็จะได้เจอกับสิ่งใหม่เช่นเดียวกัน อ่ะ สรุปแล้วก็คำแนะนำนะ โอ้ย เอาจริงๆตัวคุณอ่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะแต่ว่าคุณอาจจะคิดมากไปหน่อย ขอให้คุณอ่ะเออ อะไรที่คิดมากอะก็ขอให้แบบว่าเลิกคิดมากแล้วก็ แล้วก็มองไปข้างหน้า ในอนาคตอ่ะตัวคุณเองอ่ะยังมีโอกาสที่จะเจออะไรใหม่ๆอีกเยอะแล้วก็จะมีคนอ่ะที่เข้ามาสนใจคุณ อีกให้คุณอ่ะมองโลกในแง่ดีแล้วก็อะไรที่ผ่านมาก็ให้แบบเออช่างมันแล้วก็มอง มองหาสิ่งใหม่แล้วก็ ให้พูดคุยกับคนใหม่ๆบ้าง แล้วก็ มันก็จะดีเอง เอาละค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เลือก เอ่อภาพวิวในป่านะคะ สำหรับคนที่เลือกวิวทะเลนะ ความรู้สึกของแฟนเก่าที่มีกับคุณน่ะเขารู้สึก เอ่อไม่ได้ชัดเจนว่าเขาอยากกลับมาดีหรือเปล่าแต่เขาอะมองคุณอะในแง่ดี เอ่อหมายความว่าเขาอะยังคิดกับคุณอะในแง่ที่ดี แต่ว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมาก็ไม่รู้แต่ยังไงอะเขาก็มองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้เขาก็ยังมองคุณอะในมุมที่ดีเสมอ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะไป คืนดีกับคนคนนี้ อืม ถ้าคุณตัดสินใจที่จะไปดีกับคนคนนี้ก็ ขอให้คิดให้ดีหน่อยนะเพราะว่ามันก็ยังมีปัญหาบางอย่างที่ไม่ได้รับการแก้ไขและปัญหาของคุณนะคุณสองคนไม่สามารถแก้ไขได้ ต้องมีคนอื่นนะเข้ามาช่วยซึ่งสิ่งนั้นนะมันจะเกิดความยุ่งยากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเหมือนแบบว่ากลับไปอ่ะปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นอ่ะมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขอ่ะ เหมือนมันต้องให้คนเหมือนต้องมีบุคคลที่สามเข้ามาเคลียร์แล้วกลายเป็นว่า มันก็ไม่สามารถ เคลียร์ได้อยู่ดี หรือการที่มีบุคคลที่สามเข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันยุ่งยากหรือเปล่า ถ้าคุณตัดสินใจที่จะ move on จากคนคนนี้ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะ move on จากคนคนนี้ คุณก็จะได้พบกับคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม <laughs> คุณจะได้พบกับเอ่อความรักครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณรู้สึกสุขใจและสบายใจแต่ว่าคนใหม่เนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกใจคุณร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ แต่ว่ามันก็ มันก็ดีกว่าไปจมปักกับอะไรเดิมๆเนาะ โอเคสรุปและคำแนะนำ คำแนะนำนะถึงแม้ว่าเราจะผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากมากแค่ไหนอะนะเวลาเนี้ยคือ เอ่อ คนเอ่อในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ต้องก้าวต่อไปและณตอนเนี้ยคือถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาก็ขอให้พิจารณาอย่าง ถี่ถ้วน เอ่อไม่ใช่ว่าคนใหม่มาก็รีบคบเลยเพื่อลืมคนเก่าอันนี้ไม่ดีนะ ให้แบบว่าค่อยๆดูไปก่อนแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจว่าคนคนนี้เข้ากับเราได้ไหมที่บอกว่าจะมีคนใหม่อ่ะก็จะมีคนใหม่แหละแต่ว่าเราก็ค่อยๆศึกษานิสัยของคนใหม่ ดีกว่า และในส่วนของแฟนเก่าเนี่ยก็ เอ่ออย่าไปคิดมากกับสิ่งที่ผ่านมา ถ้าเราตัดสินใจทางไหนก็เลือกทางนั้น อย่าลังเล เอาละค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกทะเลแต่เพียงเท่านี้นะ สำหรับคนที่เลือกวิวที่เป็นรันเวย์ของของเครื่องบินนะ สำหรับคนที่เลือกอันนี้ความรู้สึกของแฟนเก่าที่มีกับคุณน่ะเขารู้สึกผูกพันกับคุณนะแล้วเขาก็รู้สึกว่า ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนอ่ะคุณกับเขาก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเขามีความรู้สึกที่ผูกพันกับคุณและเขารู้สึกว่า เอ่อไม่ว่ายังไงคุณก็คือคนที่รู้ใจเขาอะ แล้วถ้าถามว่าเขาอยากกลับมาดีกับคุณไหมแน่นอนเขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะ ถ้าคุณตัดสินใจจะ กลับไปคืนดีกับคนคนนี้จะเป็นยังไงนะ ถ้าคุณน่ะตัดสินใจกลับไปดีกับแฟนเก่าคนนี้แน่นอนว่าคุณน่ะก็จะได้พบกับความสุขและคุณน่ะก็จะได้พบกับเขาเรียกว่าอะไรนะโอกาส และความสุข ถึงอาจจะถึงขั้นการที่แบบว่าดำเนินความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานก็ได้นะหมายถึงว่า เออถ้ากลับไปดีกับเขาอะแต่ว่าตัวคุณกับตัวเขาอะก็เหมือนมีแผลในใจบางอย่างอะที่คุณกับเขาอะจะต้องไปคุยกันเอง แต่ณเวลาเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าการที่จะกลับไปอะมันก็ไม่ใช่ว่าจะกลับไปไปได้อย่างทันทีมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ถ้าคุณตัดสินใจที่จะ move on จากแฟนเก่าคนนี้ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะ move on กับแฟนเก่าคนนี้ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแต่ตัวคุณเองอ่ะก็ตัวคุณเองก็รู้สึกผูกพันกับเขาเหมือนกันหรือตัวเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณเหมือนกันทำให้เหมือนกับว่าการ move on ครั้งเนี้ยมันมันไม่ยัง move on แบบเขาเรียกกันนะยังไม่ขาดคุณสองคนยังไม่ขาดจากกันน่ะ ยังไงคุณกับเขาก็ยังจะต้องติดต่อกันอยู่แหละ เรื่อยๆ หรือการ move on ของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณแบบเอออาจจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปในรูปแบบอื่นเช่นความสัมพันธ์เออเปลี่ยนเป็นเพื่อนแต่ยังไงคุณสองคนอ่ะก็ยังมีความรู้สึกต่อกันแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตัดขาดจากกันได้ในเร็วๆนี้ คำแนะนำนะ คำแนะนำนะก่อนอื่นอ่ะเราก็ต้องมาดูก่อนนะว่าเราพลาดตรงไหนแล้วก็เยียวยาจิตใจตัวเอง แล้วก็ลอง ปรึกษาครอบครัวดู <laughs> กับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย เอ่อ หรือถ้าไม่ปรึกษาครอบครัวก็ลองขอคำปรึกษาจากผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าดูนะว่าว่ายังไงหรือให้เขาช่วยก็ได้จะไม่บอกว่าควร move on หรือว่าควรจะกลับไปดีกับแฟนเก่านะแต่ว่า คำแนะนำตอนเนี้ยก็คือเราอะต้องมาดูว่าเราอะ มีความผิดพลาดตรงไหนในความสัมพันธ์นั้น หรือ มองอีกแง่หนึ่งอะเราอะอาจจะให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นจนละเลยความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทำให้ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันต้องจบลงเพราะตัวเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมามากพอ ตอนเนี้ยเราก็ต้องมาดูแล้วแหละว่าเราอะพลาดตรงไหน อ่ะแต่ว่าคุณจะกลับไปหรือไม่กลับไปเนี่ยมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะ เอาละค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เลือกวิวรันเวย์ของเครื่องบินนะ
เอาละค่ะจบแล้วนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ ถ้าอยากให้ดูดวงเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะ บ๊ายบาย